ดีค่ะนะคะ วันนี้พี่ก็จะทำคลิปนะคะลง YouTube นะคะสำหรับนะคะเพื่อนๆนะคะที่กำลังนะคะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านเหมือนพี่นิดไหมคะนะคะแป๊บนึงด้วยนะเนื่องจาก เราซักผ้านะคะ เยอะเหมือนกันค่ะวันนี้แต่ก็นั่นแช่ไปอีกกระมังหนึ่งค่ะนะ ก็เลยมาอัดคลิปนะคะลงก่อนนะ สำหรับเอาจะมาแค่ประมาณ3 วินาทีเนาะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะถือว่าทำงานประจำ กำลังมองหาช่องทางหารายได้เข้าบ้านอยู่ไหมคะ ตัวนิดเองเนี่ยตอนณปัจจุบันเนี่ยขายสบู่นาดาสบู่พิงเนดี้เป็นสบู่ล้างหน้าค่ะลดสิวฝ้ากระจุดดำๆเนื่องจากตัวนี้มันเจ็บค่ะทุกคนคะอาจจะพูดไม่ชัดไม่นั้นนะเจ็บนิดนึง อยากมีรายได้เข้าบ้านในขณะที่เรานั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้านไหมคะนะคะไม่ว่าพี่จะเป็นใครค่ะแค่คุณมาแก้ไขปัญหาตัวเองค่ะโดยเฉพาะผิวหน้านะผิวหน้าดีขึ้นผิวหน้าสวยขึ้นนะคะสุขภาพดีแล้วก็มาขายค่ะนะขายยังไงนะคะขายไม่ยากเลยค่ะขายง่ายมากสบู่ตัวนี้ง่ายมากมีภาพให้โพสต์มีรีวิวให้โพสต์ค่ะแล้วก็มีแนะนำการขายให้ค่ะว่าขายยังไงบ้างหรือต้องเริ่มสร้างตัวตนไปด้วยขายไปด้วยทำยังไงนะคะใช้ไปด้วยขายไปด้วยนะคะ ทำยังไงแล้วก็จะแบ่งปัน ในคลิปแบบนี้ตลอดเลยนะ เราเริ่มต้นการขายของออนไลน์เราทำยังไงเดี๋ยวมาให้ความรู้ค่ะหนึ่งถ้าสมมติว่าวันนี้พี่เปิดบิลขั้นต่ำแค่10ก้อน450กำไร350บาทใช่ไหมคะพี่ใช้ดีเห็นผลพี่ก็ใช้ด้วยขายด้วยทุกวันทุกวันรีวิว สินค้าทุกวันทุกวันค่ะแล้วก็โพสทุกวันสม่ำเสมอ ไม่เกินบางคน3วันบางคน7วันบางคน9วันถ้ามันดีเห็นผลเนาะ ก็สามารถไปบอกต่อแนะนำขายให้คนนั้นคนนี้ได้เลยหรือโพสต์ลง Facebook ก็จะทำให้คุณขายได้แล้วค่ะแค่นี้คุณก็มีรายได้เข้าบ้านได้แล้วง่ายไหมคะ แค่เราเปลี่ยนทัศนคติตัวเองใหม่นะคะให้กลับมามีความสุขคิดบวกนะคะแล้วก็ลงมือทำแค่นั้นแหละก็จะทำให้เพื่อนๆมีรายได้มากขึ้นโดยที่เราไม่มีข้ออ้างว่าเอ้ยวันนี้เราทำงานประจำเราเลี้ยงลูกเราทำไม่ได้หรอกหรือเราค้าขายอยู่เราแค่ค้าขายของเราก็เหนื่อยพอแล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนมาทำแต่ถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงินอยากประสบความสำเร็จ โลกออนไลน์มันสามารถตอบโจทย์เพื่อนๆได้โดยที่เพื่อนๆสามารถมีอิสรภาพทางเวลาไวขึ้นแล้วก็สามารถไปกินไปเที่ยวทำตรงไหนก็ได้ ลองคิดเล่นๆพี่เอาเวลาที่เหลือมาลองทำออนไลน์สัก5 เดือน ถ้าแบบขยันเยอะๆนะ หรือ1 ปีมันอาจจะทำให้คุณพี่คุณเพื่อนเนี่ยเห็นเงินมากขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้นแล้วก็มีอิสรภาพทางด้านการเงินมากขึ้นก็ได้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะลงมือทำนะคะก็ทักมาที่ Facebook นะคะ นิตยากรโสภาหรือแอดไลน์มาที่ 0985049762 เดี๋ยวพี่จะเอาสบู่ให้ดูค่ะนะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะนี่เป็นสบู่ล้างจุดซ่อนเร้นระงับกลิ่นลดการสะสมเชื้อโรคส่วนตัวนี้ค่ะที่ต้องขายนะคะ สบู่ล้างหน้านะคะลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำค่ะนะราคาขายปลีก 80 บาทค่ะ มาเอาไปลองใช้ดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำจริงๆก็นะคะทักมาที่ Facebook ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย ง่ายมากถ้าคุณอยากทำนะคะ ใครที่เป็นสิว สิวผดสิวผื่นสิวสเตียรอยด์ทักมาค่ะนะคะ ถ้าอยากดีขึ้นนะ